สวัสดีครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ตอนนี้ก็ ข่าวร้อนๆที่เราตามข่าวทุกวี่ทุกวันนะก็คือข่าว คุณคำแม <laughs> ไอ้เขมร หัวดอนะขออนุญาตพูดคำหยาบ ตอนนี้ก็ ดิ้นกันเป็นปลาถูกทุบหัวฮะ ตัดเน็ต ตัดไฟของตัวเองแม่งปัญญาอ่อนไหม โดยไทยไม่ได้ทำอะไรนะมันตัดของมันเองนะตรงที่ แถวปอยเป็ดนะตอนนี้ชิบหายหมดแล้ว บ่อนเบิร์นเจ๊งกันหมด แล้วก็กองกำลังบุรพาเรานี่ก็เข้มแข็งมากก็ มีนโยบายไม่ให้คนไทยเข้าไปเล่นการพนันนะฮะแล้วก็ไม่ให้คนไทย ที่ทำงานในบ่อนนี่ไม่ให้ทำงานด้วยนะฮะก็ห้ามซึ่งสั่งห้ามวันนี้เอง ห้าม เด็ดขาดนะฮะมันก็คงมีผลกระทบมาเพราะว่าเป็นบ่อเงินบ่อทองของไอ้ฮุนเซนมันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้สื่อเขมรนี่ผมอ่านแล้วผมว่าปวดตับฮะ นายกก็มาพูดอยู่นะเมื่อวานใช่ไหมพูดเรื่องไอ้ การสื่อสารของทางเขมรเนี่ยมันเกินเบอร์ไป มันมั่วเกินเบอร์ไป แล้วมันทำอะไรแบบ พูดอย่างทำอย่างนะฮะ พูดอย่างทำอย่าง สื่อมันเนี่ยรายงานดูที่ผมไปอ่านแล้วปวดตับบอก มันบอกว่า พี่น้องประชาชนของเราประสบความยากลำบากในช่วงเวลานี้ ต้องออกจากบ้านเรือนและไปอยู่ในที่ปลอดภัย เนื่องจากสถานการณ์ชายแดนตึงเครียดมาก ความตึงเครียดที่ชายแดนนี้เริ่มต้นมาจากการลุกลานของทหารไทย และลอบยิงทหารของเราที่ประจำการอยู่ณดินแดนของเรามาเป็นเวลานานนี่สื่อของมันนะสื่อส้นตีนมันนี่เนี่ย แม่งแสบใช่ไหมแล้วมันบอกว่าอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดพระวิหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ช่วยกันจัดระเบียบเตรียมและจัดหาอาหาร ให้พ่อแม่พี่น้องของเรา เพื่อที่พวกเขาจะไม่ได้ขาดแคลนสิ่งใด แหม สุดยอดโอ้โหเก่งชิบหายไอ้สงัด ไม่อย่าพูดคำหยาบเพื่อน แล้วมันก็บอกนะ ให้เตรียมรถ400คันมั้งรถบัสไว้ อพยพแรงงานเขมร แล้วมันก็มีข่าวอีกชิ้นหนึ่งนะผมอ่านก็ปวดตับเหมือนกัน มันอ้างว่ามันสัมภาษณ์ไอ้แรงงานที่ว่ากำลังจะกลับ เขมรนะที่ว่าพ่อมันสั่งนะไอ้ฮุนเซนมันสั่งว่าเฮ้ยอพยพกลับเนี่ยมันก็เป็น จริงๆอ่ะ มันเป็นการสงครามข่าวสารมากกว่าแล้วไอ้พวกเขมรปัญญาอ่อนมันก็มีนะขออนุญาตพูดคำหยาบนะบางคนนะมันก็ออกมาพูดนะไม่รู้จริงเท็จนะมันบอกว่า มีนายจ้างคนไทยหลายคนขอร้องให้เราอยู่ต่อ บางคนเสนอเพิ่มเงินเดือนให้แก่เราด้วย แต่เราคนกัมพูชา คนงานที่มีคุณภาพที่สุดในโลก พอแล้วกับประเทศไทย น้ำตาของคนไทยไม่สามารถจะยื้อให้เราอยู่ทำงานเป็นขี้ข้าของคนไทยต่อไปได้แน่นอน นี่มันอ้างว่ามันสัมภาษณ์ อีแรงงานคนหนึ่งนะที่ใส่ทองเต็มเลยนะ กำลังจะกลับประเทศมันว่าอย่างนั้นนะ มันอ้างว่านะสาวกัมพูชาที่มาทำงานที่ประเทศไทยคนหนึ่งใส่ทองเต็มไปหมดกล่าวกับนักข่าวท้องถิ่นระหว่างข้ามแดนไปช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ผมว่าครับ fake news 1,000,000%แน่จริงมึงเอาภาพมาดิ ภาพอีที่มันให้สัมภาษณ์มาดิ กูอยากเห็นหน้าว่ะ แม่งเมื่อวานก่อนเนี่ยมีแรงงานเขมรคนหนึ่งอ่ะเขาให้สัมภาษณ์ได้ดีมากพูดเป็นภาษาไทยนะบอกว่า เรียนพี่น้องชาวเขมร ขอให้เพื่อนอย่าไปเชื่อไอ้ฮุนเซนมากนักอย่าไปเชื่อรัฐบาลมากนัก ถ้าพวกคุณกลับไปเนี่ย มึงจะไปทำงานอะไรที่เขมรน่ะมีอะไรให้ทำ อยู่ไทยดีแล้ว มีงานทำมีข้าวกินเจ้านายก็ใจดี ไปนู่นน่ะ มึงอย่าหวังเลยมันจะมีงานทำอ่ะค่าแรงของไทยเนี่ยสูงกว่าเขมรเนี่ย4 เท่า 4 เท่าครับ แล้วมึงไปเนี่ยจะมีงานทำหรือเปล่าอันนี้เขมรเขาเตือนเขมรนะครับเขาออกคลิปมาแล้วผมว่าไอ้น้องเขมรคนเนี้ย คงต้องระวังหน่อยอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็โดนล่าแม่มดโดนไอ้พวกเขมรด้วยกันล่าแม่มด ก็ว่ากันไปครับอันนี้เก็บมาเล่า แล้วก็มี ไอ้แก๊งเขมรคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะที่คลองเจ็ดมั้งคลองเจ็ดลำลูกกาตอนนี้เขาตามล่าตัวอยู่ไอ้ผมยาวๆไป search ดูนะออกคลิปมาท้าคนไทยต่อยเอ้ยมึงเก่งแล้วคนไทยมึงมาต่อยกับกูไหม สงสัยเมากาวไม่เมากาวก็เมาใบกระท่อม ท้าคนไทยต่อยตอนนี้ เขากำลังตามล่าตัวอยู่ ตามล่าตัวอยู่ มีค่าหัวด้วยกูขอเตือนมึงปากดีตอนมึงเมาเนี่ยนะพอมึงโดนแล้วมึงจะเหมือนหมากูจะบอกให้ ก็บอกให้แล้วตอนนี้ขอทานเขมรก็ต้องขอบคุณ คุณกันนะ ก็ตามไล่ล่าอยู่ใครมีข้อมูลก็ส่งข้อมูลไปให้คุณกันด้วย ตาม จับ ขอทานเขมรส่งกลับประเทศมันให้มันไปขอที่ประเทศมันนะเพราะว่าตอนนี้เต็มประเทศไทยมีขอทานเขมรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้ฮุนเซนมึงก็รับพี่น้องมึงไปหน่อยแล้วกันนะมึงเก่งเนี่ย แล้วก็โอ้โหปากกล้าขาสั่นแล้วไปฟ้องต่างประเทศฟ้อง UN ฟ้องศาลโลกฟ้องสหประชาชาติไอ้เด็กขี้ฟ้อง ท่านแม่ทัพภาค 2ก็บอกว่า เดี๋ยวจะมีประชุมอีกครั้งหนึ่งนะประชุม ฝ่ายย่อยนะในพื้นที่นะว่าเอามาคุยกันที่ว่ามึงจะเอายังไง เพราะว่าประชุม JBC ก็จบแล้วนะฮะ มึงจะเอาขึ้นศาลโลกก็เรื่องของมึงไม่เรื่องของกูประเทศไทยไม่ยอมรับอยู่แล้วศาลโลกนะฮะ ก็เดี๋ยว คงแม่ทัพท่านมีอำนาจเต็มไงท่านก็ให้โอกาสอาจจะต้องมาคุยกันระหว่าง คนในพื้นที่นะทหารกับทหารมาคุยกันก่อนว่ามึงจะเอายังไง ถ้ามึงไม่ถอยหรือว่ามึงไม่แอกอากอีกก็คงมีมาตรการ1 2 3 4ฮะจากเบาไปหาหนักนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันก็หันปากกระบอกปืนมาหาเราหมดแล้วมันก็ท้ารบทุกวันเนี่ยกวนส้นตีนทุกวันเนี่ย เมื่อวานก่อนเหมือนกัน มาแอกอากนาวิกโยธินไทยเขาก็เดินสำรวจในพื้นที่เขานะไอ้ทหารสองตัวเขมรมัน มาเจอมัน กล้านะใส่รองเท้าแตะด้วยมันกล้านะมันมาขอดูถุงทหารบอกว่า ขอดูถุงหน่อย พวกคุณนี่ถือถุงอะไรมา ทหารไทยไม่ได้กลัวมันหรอกแต่ว่าถ้าเกิดไม่ให้มันดูเนี่ยเดี๋ยวมันถ่ายคลิปไว้ไงเดี๋ยวมันจะไปเผยแพร่บิดเบือนข่าวสารอีกหาว่าเรานู่นนี่นั่นอีกก็เลยเปิดให้มันดูก็เป็นที่ตรวจจับโลหะเพื่อน ที่ตรวจระเบิดนะตรวจจับโลหะนะ มันนึกว่าเราเนี่ยเอาโดรนเข้าไปบินในพื้นที่ ที่ว่ามีปัญหากันนะ มันกลัวเราโดรนไปบินไงเขตห้ามบินโดรนเนี่ยมันเลยมาขอดูมันกล้านะกล้าชิบหายใช้ได้เฮียเนี่ยสองตัวเนี่ยแต่ว่าทหาร นาวิกเขาก็รู้ทันไงถ้าเกิดว่าไปเข้าทางมันนะไอ้พวกเฮียมันจะยั่วยุ ไปเข้าทางมันไปทำร้ายมันหรือว่าไป มีปัญหาปุ๊บเราผิดทันทีเห็นไหมล่ะรังแกผู้ใหญ่รังแกเด็กแม่งชิบหายอีกไปฟ้องอีกฟ้องชาวโลกอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ทหารไทยผมชื่นชมครับต้องกราบท่านแม่ทัพเลย ทหารทุกนายเลยมีสติมากแล้วก็โคตร แบบโคตรใจดีอ่ะโคตรเก็บกดแบบ เหมือนปราสาทตาเมืองธมเหมือนกันแหละ เมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมีไอ้พระ เขมรและชาวบ้านเขมร มาทำพิธีเหี้ยอะไรไม่รู้ไสยศาสตร์ที่ปราสาทตาเมืองธมทหารเห็นทหารไล่เอ้ยไปไปไล่ออกไปไล่ออกไปหมดเลยมึงเอาธูปเอาเทียนมึงไล่ออกไปให้หมดเลย ดีนะ มันก็ยังไม่ต่อต้านว่ามันเป็นพระเขมร พระเขมรกับชาวบ้านมาทำพิธีเหี้ยอะไรไม่รู้ ทหารไล่ออกไปนะก็มีคลิปเขาถ่ายไว้ เรา อย่าไปตกหลุมพรางมัน ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันยั่วยุทุกอย่าง เมื่อวานก่อนผมเล่าไปแล้วนะเมื่อวานมันก็ยิงปืนขึ้นฟ้าที่ช่องบกอ่ะยิงปืน ยิงปืนขึ้นฟ้ากวนส้นตีนเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันยั่วยุ ให้เกิดเรื่องมันอยากมีเรื่องพอเกิดเรื่องปุ๊บ ก็เหมือนเรารังแกมันเพราะว่าเราอ่ะ เรามันใหญ่กว่ามันอยู่แล้วคนละเบอร์นะบอกให้ถ้าเอาทีเดียวแม่งก็ชิบหายหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องใช้สติฮะ ก็อย่าไปข้างชาติเลยมันก็มีไอ้พวก ข้างชาติแหละแบบเอ้ยรบเลยยิงเลยยิงเลยยิงเลย <laughs> ยิงมันก็ใครเดือดร้อน ทหารแล้วก็เดือดร้อนต้องมีการบาดเจ็บการตายเกิดขึ้นชาวบ้านก็เดือดร้อนครับ ก็เราไม่ได้บ้าสงครามเพื่อน เรา ไม่ได้ข้างชาติแต่เรารักชาตินะครับไทยนี้รักสงบครับแต่ถึงรบไม่ขาดครับไม่ขาดหมายถึงไม่กลัวนะฮะก็รอดูฮะว่าท่านแม่ทัพจะเอายังไงฮะเดี๋ยวท่านมีประชุมแล้วฮะน่าจะประชุมพรุ่งนี้มั้ง นะฮะเดี๋ยวรอฟังข่าวฮะ แต่ว่ามึงอย่ามาซ่าแล้วกันถ้ามึงเปิดเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวไทยจะเป็นคนปิดจ็อบเองเพราะว่าท่าน รองแม่ทัพภาคที่2ท่านพูดได้ดีมาก ท่านบอกว่า มันเหมือนวัยรุ่นแตกพาน แบบวัยรุ่นดื้อเด็กดื้อ ต้องกำลาบมัน ถ้าเกิดว่ามันยังดื้ออีกก็ต้องตบสั่งสอนประมาณนั้นโอเคครับออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าวครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมเลยมันจะบาป ถ้ารักผมก็อาจจะช่วยไลค์ช่วยแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ บุญรักษาครับ